มาแล้วเสื้อตะกร้อลีกรุ่น limited ปีนี้มาในโทนสีชมพูน้ำเงิน เนื้อผ้านุ่มสวมใส่สบาย สะกดทุกสายตาที่เดินผ่าน สไตล์ cool ๆแฟนคลับที่สนใจสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ ที่เพจเซปักตะกร้อหรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ รีบๆหน่อยนะจ๊ะ ของมีจำนวนจำกัด ใครได้สวมใส่ รับรองฮิตติดกระแสแน่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
รายการวิเคราะห์เจาะลึกตะกร้อลีก สองพันยี่สิบสอง ก็กลับมาพบกับแฟนๆตะกร้ออีกครั้งนะครับ ในช่วงของ
ชำแหละ ตะกร้อลีกสัปดาห์ที่เก้า
วันนี้อยู่กับผมชโรงภูมิศรีและก็
สุดสครเรียบร้อยเรียอะไรครับ
เช่นเคยนะครับ แล้วก็สัปดาห์นี้เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกในเกมสัปดาห์ที่เก้านะฮะหลังจากที่เกมสัปดาห์
ลึก โอ้โห
ที่แปดของเลกที่สองนัดแรกผ่านพ้นไป
ผ่านอืมที่ผ่านมา ก็ลุ้นแล้วนะเนี่ยเอ้ยดูแล้วนี่รู้สึกว่า
เป็นไง
ว่าที่แชมป์นี่แบบอื ก็ยังบอกไม่ได้นะ
อย่า อย่าพึ่ง
ยังบอกไม่ได้นะ
สงครามยังไม่จบ
อืม จบ
อย่าพึ่งนับศพทหาร
อืม
นะครับเพราะว่ายังเหลืออีก เกมการแข่งขันนี่อีกตั้งหลายนัดอยู่นะครับ
ใช่ครับ
เลกแรกเพิ่งสตาร์ทมานะครับซึ่งใน
อืม
เกมนัดแรกของเลกที่สองเชื่อว่าน่าจะมีแฟนๆหลายท่านนี่ตอบถูก ตอบถูกถูกเลยล่ะ
ถูกไหมแล้วมีรางวัลแจกด้วยนะเป็นเสื้อเสื้ออย่างที่พี่กอกคือเสื้อคอวี
ผมว่าน่าจะมีอ่ะ
คอวี
คอวีใช่ไหม
คอวีหรือคอกลม
คอกลม
อ๋อคอกลมคอกลมนะคอกลมนะฮะไม่รู้ว่าเอ่อทางเอ่อ
คอกลม
เอฟ ซี นะอาจจะตอบถูกนี่ก็จะได้รับเสื้อไปก็เดี๋ยวทางทีมงานก็คงจัดสรรไปให้นะครับผม
ใช่ ส่วนเราสองคนก็ถูกครับ
ถูกบ้างไม่ถูกบ้างนะอืม
ไม่ถูกบ้างผิดนะฮะ
อืม
อ่ะ
แหม่ บอกยากอ่ะเพราะตอนเนี้ย เกมมันแบบเข้มงวดเข้าไปทุกทีทุกทีทุกทีแล้วนี่สัปดาห์ที่เก้าแล้ว
ใช่ อืม
อีกเหลือไม่กี่นัดอีกห้านัดแล้ว
อืม
นะก็จะจบแล้ว
อืม
ใครจะเป็นว่าที่แชมป์
ใช่นะครับซึ่งถ้ามองกันณตอนนี้นะ
อืม
ผมก็เชื่อว่าแฟนๆน่าจะมองว่าน่าจะเป็นช้างศึกสุพรรณบุรี
ช้างศึก ช่วงนี้กำลังตกมันเนาะ
ที่ โอ้โหฟอร์ม
ตกมันไหม เขาเรียกตกมันไหม
ตกมันอาจจะตกมันแล้วตอนนี้เริ่มที่จะตกมันละเพราะว่า
อืม
แรงต่อเนื่องฉุดไม่อยู่จริงๆนับตั้งแต่ก่อนปิด
โอ้ โอ้ได้ ใครใช่
นับตั้งแต่ก่อนปิดเลกแรกมาชนะทั้งทีมเต็งอย่างอำนาจเจริญ
ปิด อือฮึ อำนาจเจริญที่บุกไป
อ่า
ไปไปสนามวานอนเนี่ยแหละแล้วเก็บสองแต้มนี่โอ้โห
ใช่ โอ้โห ย
ประกาศสักดาเลย
ครับ
ช้างศึกแล้วก็เลขสอง
อืม
มีการ มีการยืมตัว
ใช่
นะที่ที่เป็นไวรัลก็คือเจ้าท็อปรถถังณัฐเดชน้อยเจริญใช่ไหมพี่เกาะอืม
ครับ ก็ ฟอร์มสุดยอดเหมือนเดิมเอาชนะทางด้านของแพร่ได้อีกสองต่อศูนย์แล้วก็เป็นเกมที่บุกไปชนะด้วยทำให้สถานการณ์ณเวลานี้
อืม อืม
สุพรรณบุรีนะครับนำเป็นอันดับหนึ่งมีสิบสองคะแนนอำนาจเจริญมีสิบแพร่มีอยู่เก้านี่คือสามทีมหัวตาราง
อ่า หัวตารางฮะ
แล้วก็เป็นสามทีมที่เราวิเคราะห์กันมาตั้งแต่ ก่อนออกสตาร์ทว่านี่คือสามทีมเต็งแชมป์
อ่า สามทีมเต็งนะฮะ
นะ
ถ้าดูแล้วเนี่ยจากที่ว่าสุพรรณเนี่ยเจอกับอำนาจเจริญและเจอแพร่ไปแล้วเนี่ยโอกาสของเอ่อสุพรรณเนี่ยถือว่าภาษีดีกว่า
ใช่เพราะว่าเก็บชัยชนะ สองศูนย์
สองศูนย์
ตุนไว้ในมือละ
แต้มเท่านัด head to head โอ้สุพรรณแน่นอน
เออก็
head เขาดีกว่า
ใช่นะครับก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืม อืม
ใครทั้งสามทีมนี้จะเข้าป้ายนะครับ
อืมฮึ
ถามว่าแพร่มีโอกาสไหมอำนาจมีลุ้นไหมก็ยังมีอยู่ นะครับเพราะว่ายังเหลืออีกเกมแข่งขันนี่อีกหลายนัดอยู่นะครับอ่ะก็ต้องมาลุ้นกันต่อไปนะครับ มาต่อกันที่สัปดาห์ที่เก้ากันแล้วกัน
ครับ
สัปดาห์ที่เก้าจะแข่งขันในระหว่างวันที่เก้า กับวันที่สิบกรกฎาคม
อืม
นะฮะมีสามคู่เหมือนเดิมที่สาคร
ครับ
คู่
คนแรก
แรกจะแข่งขันในวันที่เก้ากรกฎาคมนะครับก็คือศรีสะเกษเป็ดสายฟ้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสิงห์ไก่ชนพิษณุโลก
อืม ชน อันดับห้าอันดับสี่
ใช่
ซึ่งศรีสะเกษอยู่อันดับห้าแล้วก็พิษณุโลกอยู่อันดับที่สี่
ครับ
ก็
แข่งขันในเวลาสิบห้านาฬิกานะแฟนๆ
อืม ที่ไหนฮะพี่
ที่ยิมเนเซียมภายในมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติศรีสะเกษ
หรือว่ายิมไผ่บึงนั่นเองนะ
ยิมไผ่บึง จะถ่ายทอดสดทางช่อง MONOMAX
ครับ
MONOMAX นะครับแฟนๆก็ใครที่อยากจะชม
อืม
ยังสามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันได้
ดูฟรีนะช่วงช่วงเอ่อมีการถ่ายทอดสดนี่
ดูฟรี อืม
สามารถดูดูฟรีเลยไม่ต้องเสียเสียตังค์นะแต่ถ้าเกิดดูย้อนหลังนี่รู้สึกว่าจะมีการ
ใช่
เก็บค่าสมาชิกมั้ง
อ๋อนะครับ
อืม อืมประมาณนั้น
ช่วงนี้ใคร ยังไม่โหลดก็ไปโหลดนะครับอ่าโหลดได้ทั้ง
โหลดแล้วฮะ
iOS แล้วก็ Android นะครับผมติดตั้งง่ายๆนะครับอ่ะ
ครับ เอาครับ มาดู
คู่ศรีสะเกษพบกับพิษณุโลกนะฮะ MONOMAX จะทำการถ่ายทอดสดให้ชมกันในเวลา สิบห้านาฬิกาผลงานล่าสุดและว่าที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างครับพี่สาคร
นัดแรกของเอ่อพิษณุโลกนะฮะเอาชนะศรีสะเกษ
อื
สองศูนย์
ม โอ้
เนื่องจากว่านัดแรกศรีสะเกษเนี่ยอย่างเป็ดสายฟ้าเนี่ยตัวผู้เล่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเยาวชนอยู่
ครับ
ยังแบบฟอร์มการเล่นยังแบบไม่เข้าที่เข้าทาง
อืม
มาแบบเริ่มเริ่มเอ่อกลางๆหลังจากเอ่อสัปดาห์ที่สองสามสามไปไปละเริ่มมาละ
สองสามมาแล้วเนี่ย อ่า
แต้มเริ่มมีละเริ่มมาละตอนเนี้ยโอ้โหเป็ดเริ่มขยับ
ใช่เป็ด เป็ดอ่าเป็ด
ปีกแล้ว
เริ่มปีกกล้าขาแข็ง
ขาแข็ง
นะฮะเริ่มบินสูง
เขาเรียกเป็ดปักกิ่งไหม
เป็นกิ่งโอ้ไม่ใช่แล้วนะฮะ
ไม่ได้
ส่วนผลงานนัดล่าสุดของศรีสะเกษครับบุกไปเสมอชลบุรีมา หนึ่งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ พิษณุโลกก็ไปเสมอกับชลบุรีมา หนึ่งหนึ่งกันนี่ก็เสมอชลบุรี
อืมหนึ่งหนึ่ง
ทั้งสองทีมนะครับ
ครับ
โดยศรีสะเกษนี่ สัปดาห์ที่แล้วนี่ได้พัก
อืม
นะครับส่วนชลบุรีนี่ก็เสมออ่าขอขอไปครับพิษณุโลกเสมอกับชลบุรีมา หนึ่งหนึ่ง
อืม
ทีนี้มาดูเทียบฟอร์มกันหน่อย
ตัวนักกีฬานะฮะ
ถ้า ถ้าเรื่องของความสดเนี่ยผมมองว่าศรีสะเกษเนี่ยน่าจะได้เปรียบหน่อย
จะแน่นอนเรายังเป็นเยาวชนอยู่
เพราะว่า แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยไม่มีแข่งขัน
อ่าเขาได้พักเต็มเต็ม
ได้พักนะได้พักเต็มๆตั้งแต่ไหนล่ะตั้งแต่
อืม
ปิด ตั้งแต่วันที่ที่สิบเก้ามิถุนา
อืมฮึ
หลังจากเอาง่ายๆว่าตั้งแต่จบรายการถ้วยมมก
ใช่
วันที่ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสี่
ใช่
แล้วก็ยังไม่มีแข่งอีกเลย
ใช่
จน
อาทิตย์หนึ่งอ่ะเต็มเต็มดีกว่าอืม
ใช่ที่หนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ
อืม
ก็ถือว่าความสดเนี่ยน่าจะได้เปรียบกว่าทางชลบุรีและเกมนี้ศรีสะเกษได้เล่นในบ้านด้วย
อืม
นะครับถ้าเทียบฟอร์ม ผู้เล่นตำแหน่งต่อตำแหน่งนะ
เป็นไงพี่ อ่ะคู่หน้าเป็นไงพี่คู่หน้า
คู่หน้าของศรีสะเกษก็มีชลสิทธิ์ตีภูมินะผู้คิดมากคำเผา
อ่า แล้วก็ อุ่มเผาแล้วก็
อีกคู่นึงก็มีสุทธิเกียรติพันธ์ แสนแก้ว
สะพานสายแก้วอืม
รัตพงษ์เพชรชาญ
อืม
หลังก็มีพรพัฒน์ชัยศรีนะฮะมีทางด้านของภูมิพัฒน์ภูมิสกะ
ครับ ภูสง่า
อ่าส่วนพิษณุโลก
เป็นไงพี่คู่หน้า
เลขสองเนี่ยเขามีผ่าตัดทีมผ่าตัดทีมใหม่วางทีมใหม่ก็ถือว่า โอเคเลยนะ
อืม
อ่าถือว่าทำผลงานได้ดีก็คู่หน้ามีสราวุธแสงขยันพงศักดาจาริสา
อืมฮึ
มีใครอ่ะสมรัตน์ใช่ไหม
สมรัตน์วิสุทธิ์
อ่า
จะบอสเนี่ยฮะ
อ่าสราวุธ กลิ่นเกตสราวุธ
อืม
อ่าแล้วก็สรายุทธคำลอยอีกทีมก็มีท่านของประการอ่อนแพงอ่าอภินพอ่า
อืมฮึ ปัญญาสะอาด
แก้วกล้องอืมเกียรติศักดิ์แตงบุญรอดปัญญาสะอาดพุทธิเดชมิตรพวง
แต่นัดที่ผ่านมาผมไม่เห็นรายชื่อว่ารันยูจันนวลนะ
อืม
ไปไหน
ไปไหน
นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
เหมือนผมมาคิด
อาจจะไม่สบายหรือเปล่า
ผมว่าไม่น่าใช่
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการเนี่ย โทรไปหาผู้จัดการทีมคุณดวงฤทัย
คุณโน้ตเหรอ เป็นไงพี่
ยังไม่ ยังไม่ตอบกลับมานะฮะ
อ่าแสดงว่า
อาจจะ เป็นไปได้ว่า อาจจะไม่สบายหรือเปล่านะครับทำให้ไม่สามารถที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะเช็ค
อืม อืมฮึ ก็ต้องรอลุ้นนะว่านัดนี้ที่บุกไปเยือนเป็ดสายฟ้าจะมีชื่อน้องนิกหรือเปล่าวรัญยูจันนวลลงทำการแข่งขันหรือเปล่า
อืม ใช่ อืม คือถ้าเราดูรายชื่อทั้งสองฝั่งเทียบฟอร์มมานะ
อืม อ่าพี่
ชั่วโมงนี้
ผมว่ามันห้าสิบห้าสิบ
ผม ห้าสิบห้าสิบเออ
ใช่ไหมห้าสิบห้าสิบ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษเจ้าบ้านและฝั่งเยือนพิษณุโลกเนี่ยทุกอย่างไม่ว่าตำแหน่งคู่หน้า
อืม อืม
แล้วก็ตำแหน่งแดนหลังนี่
อืม
ผมว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบ
อืม
อยู่ที่ว่าใครจะเปิดเกมรับได้ดีกว่า
ครับคือหลังๆมานี่ทางด้านของพิษณุโลกทีมเยือนเนี่ยผมมองว่าทีมของสมรัฐ วิสุทธ์เนี่ยเออผลงานค่อนข้างใช้ได้เลยมีลุ้นตลอดนะครับแต่ขณะที่ทางฝั่งศรีศรีสะเกษเนี่ยถ้าก่อนเลกก่อนปิดเลกแรกผลงานดีนะ
เออ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เออ
ดีเลยล่ะดีทั้งสองทีมเลยแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกอืมมันไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่
ครับ อืม มันขัดใจขัดตาเหลือเกินเนี่ย
คือก่อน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 มีหลังๆก่อนปิดเลกก่อนปิดเลกแรกเนี่ยดูฟอร์มอืม
อือฮะ
มันยังไม่ มันยังแบบไม่ มีมีมีแผ่วไปนิดนึง
แม่ อืมใช่
แต่ว่าได้พักได้พักไป นานเนี่ย ฟอร์มการเล่นของศรีสะเกษจะกลับคืนมาได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมาดูกันที่เกมนี้แหละ
อืม
นะว่าจะสามารถ เรียกฟอร์มเก่งๆกลับมาได้ไหม โดยเฉพาะตำแหน่งตัวเสิร์ฟก็คือพรพัฒน์กับทางด้านของภูมิพัฒน์สองแบ็กดาวรุ่งเป็ดสายฟ้า
อืม อืม
ที่ฟอร์มนั้นโอ้โห ถ้าเสิร์ฟได้นี่ใครก็หยุดไม่อยู่จริงๆ
ใช่โดยเฉพาะเกมเสิร์ฟเนี่ยถ้าเกิดเสิร์ฟไปแล้วเนี่ยเดินแต้มได้ดีนะครับ
อืม อืม
ทำให้ ฝั่งคู่ต่อสู้นี่เปิดเกมรับไม่ได้นี่โอกาสนี่
อืม
ผมว่า
อืม
เกือบเกือบเกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เอาดีกว่า
พี่ นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปฟัง เสียงสัมภาษณ์ทางฝั่งของศรีสะเกษกันหน่อยนะทางผู้สอนทีมศรีสะเกษเกมนี้ มีความพร้อมแค่ไหนไปฟังกันหน่อยครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับผมนฤชิตกาลจันทร์ครับผู้ฝึกสอนทีมสโมสรเป็ดสายฟ้านะครับสัปดาห์นี้ในฤดูกาลที่สองเนี่ยเราใช้ตัวผู้เล่น ตัวเดิมทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นแมตช์ เปิดบ้านต้อนรับทีม พิษณุโลกสิงห์ไก่ชนแล้วก็เป็นแมตช์แรกของฤดูกาลที่สองนะครับ ผมเชื่อว่านักกีฬาตอนนี้มีความกระหายที่อยากจะเอาแต้มคืนจากทีมพิษณุโลกครับ แล้วก็ เตรียมตัวมาพร้อมพอสมควรครับ ก็ จะทำให้ได้สองแต้มในบ้านให้ได้ในการเปิดรับ การมาเยือนในครั้งนี้ฝากท่านผู้ชม ที่ติดตามชมทีมสโมสรเป็ดสายฟ้า ติดตามชมและก็เชียร์ได้เสาร์ที่เก้าเวลา สิบห้านาฬิกานะครับที่อาคารยิมไพบึง มหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติวิทยาเขตศรีสะเกษครับฝากติดตามและก็ชมเชียร์ด้วยครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังทางฝั่งของพิษณุโลกกันบ้างนะ
โอ้ทีมเยือน
ทีมเยือน
ว่านัดนี้จะบุกมา เก็บแต้มได้หรือเปล่า
ใช่ไปฟังกันนิดนึงครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมโค้ชนกครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมสโมสรตะกร้อพิษณุโลกครับผม ในการมาเยือนศรีสะเกษในครั้งนี้นะครับก็นับว่าเป็นงานหนักสำหรับสโมสรตะกร้อพิษณุโลกนะครับเนื่องจากว่าทีมศรีสะเกษเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มีการซ้อมหนักมาต่อเนื่องนะครับส่วนทีมพิษณุโลกเราเนี่ย นักกีฬาของเราก็มีความลงตัวค่อนข้างสูงในเลกที่สองนี้นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนทีมจนได้ความสมดุลนะครับ ผลการแข่งขันในครั้งนี้มีความสำคัญนะครับตรงที่ตารางของ ศรีสะเกษเนี่ยนะห่างเราแค่หนึ่งแต้มนะครับเรามีความคาดหวังที่จะเก็บสองแต้มในบ้านศรีสะเกษให้ได้นะครับ เพื่อจะเข้าไปจ่อนะครับจ่อลำดับที่สามก็คือจังหวัดแพร่นะครับเพื่อหนีศรีสะเกษด้วยเช่นกันนะครับ ฝากถึงแฟนคลับของสโมสรตะกร้อพิษณุโลกนะครับทั้งในจังหวัดพิษณุโลกจังหวัดข้างเคียงนะครับแล้วก็จากทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นแรงใจนะครับให้กับทีมงานนักกีฬาและผู้สอนนะครับ เพื่อที่จะให้พิษณุโลกเก็บชัยชนะในบ้านของศรีสะเกษได้ในครั้งนี้นะครับในแมตช์แรกเราก็ชนะในบ้านเรามา สองศูนย์ แต่ครั้งนี้เราก็ยังยืนยันว่าอยากจะเก็บสองแต้มนี้ที่สำคัญนี้ให้ได้ในบ้านศรีสะเกษนะครับยังไงฝากเป็นแรงเชียร์แรงเชียร์และก็แรงใจสโมสรตะกร้อพิษณุโลกด้วยนะครับขอบคุณครับ
ก็ทั้งสองทีมก็ถือว่านะ
โอ้โหก็หวังเต็มที่อะดูแล้วมันเหมือนดูแล้วดูจากเป็ดเจอไก่
เออ อืม
นี่ทำเมนูอะไรดีอะ
หืม
ก็ เป็ดเป็ดไก่ทำเมนูอะไรดี
<laughs> ไก่ย่างกับเป็ดย่างเกลือ
ไก่ย่าง
เอาไหมเป็ดทอดเกลือเออเป็ดทอดอะไรวะเอ้ยอย่าไปคิดเยอะดิอย่าไปบูลลี่เขาดิโอ้ยเขา
ใช่ไหม เออ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ ไม่ใช่
คุณก็พาผมไปโน่นเรื่อยเลยเอาเข้าเกมอ่ะคุณว่าไง
เอ้ ย อ่ะ
ที่คู่นี้
ฟันธงเลยใช่ไหมคู่นี้ผมว่ายังไงก็แบ่งแต้มหนึ่งหนึ่ง
ใช่ แบ่งแต้มใช่ไหม
อืม
อ๋อ
ผมว่าหนึ่งแต้มแบ่งอะแบ่งอยู่นะ
ผม อืมจริงอยู่นะศรีสะเกษอ่ะผมมองว่าเป็นทีมที่ในบ้านเนี่ยนะเขาเป็นทีมที่เอาชนะยากมากอ่ะ
เล่นดีใช่ไหม อืม
มันเหมือนกับทีมชลบุรีอ่ะ
อืม
คือ ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังอะไรหรอก
คือเขามีมีมีเวลาฝึกซ้อมกันแบบเต็มที่ใช่ไหม
เออ ครับคือเป็นทีมที่ไม่ได้เด่นไม่ได้ดังแต่ว่าเวลาเล่นในบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้
เออ
เล่นดีจังเลย
ออกนอกบ้านนี่เกเรเหลือเกินใช่ไหม
ไม่ได้เกเรแต่ว่าโอกาสที่แบบอือหือมันเหมือนอาจจะแบบว่านะพอเล่นในบ้านศรีสะเกษเล่นดีจริงๆผมก็อยากให้แต้มกับทางพิษณุโลกนะ
อ่ะ เออ
เพราะว่าผมยังเชื่อมั่นทีมผมมันเชื่อมั่นทีมของสมรักอ่าแต่ว่าเกมนี้ถ้าวรัญยูกลับมาได้เนี่ยผมว่า
เพราะอะไรอ่ะถึงไม่ให้ ของอืม
อ่าถ้ากลับมาไม่ได้เนี่ย
อืม
ถ้าไม่มีชื่อเขาอีกเนี่ยคือตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวรัญยูจันนวล
ครับ
นะครับถ้ายัง ยังกลับมาไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นรองละแบ็คขาดหายไปหนึ่งคนนะครับดังนั้น
อืม อืม ปันธงเลยนะ
ศรีสะเกษเล่นในบ้าน
แม่
เป็นทีมที่แพ้ยากสองและเชื่อว่าได้พักยาวๆทั้ง ทีมน่าจะฟอร์มน่าจะเค้นฟอร์มเก่งกลับมาได้ผมฟันธงว่าเกมนี้
อืม
ศรีสะเกษจะเก็บชัยชนะ สองศูนย์ ครับ
ก็มาลุ้นกันนะครับผม
ส่วนในสัปดาห์นี้นะครับแฟนๆที่ติดตาม ชมการถ่ายทอดสดแล้วก็ชม รายการวิเคราะห์เจาะลึกตะกร้อลีก สองพันยี่สิบสอง
ครับ
ก็แจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งว่า
อืม
ยังมีกิจกรรมให้ได้ร่วมสนุกกันเหมือนเดิมนั่นก็คือทายผลการแข่งขันในสัปดาห์ที่เก้านะครับทั้งสามคู่ทายกันเข้ามาได้นะครับของรางวัลยังเหมือนเดิมก็ก็คือเสื้อแน่เสื้อตะกร้อลีกนะครับ
สนุก ผล แข่งขัน อืม ครับ เสื้อยืดเนี่ย ตะกร้อลีกนะเป็นเสื้อยืดคอกลมนะครับ
ครับ
ก็สีน้ำเงินกับชมพูทีมนี้นะครับ
ใช่นะครับ แฟนๆท่านไหนอยากร่วมสนุกทายผลเข้ามาได้ใต้คลิป
อืม
ทั้งสามคลิปที่เราโพสต์ที่หน้าเพจนะครับ
จ้ะ อ่าในวันศุกร์เนี่ย
ทายว่า สองศูนย์หนึ่งหนึ่งก็ทายกันเข้ามาได้นะครับใครทายถูกเราก็จะมีของรางวัลมอบให้นะครับ
หนึ่งหนึ่งนะ ใช่ครับ
สัปดาห์นี้ก็ขอให้แฟนๆโชคดีทุกท่านแล้วก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามการถ่ายทอดสดแล้วก็การชมรายการวิเคราะห์เจาะลึกนะครับอันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ